ปลานิลครับผม โอ้ตัวใหญ่เด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม ผมโน่ครับ นี่เราจะมาต้มยำปลา นิลครับผม มาเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับ ปลานิลหั่น แล้วก็ เขือเทศ หอมแดงมะกรูด ตะไคร้ครับผมน้ำมะนาว ปลาพริกครับผม ต่อมาครับ เอาก็ เท ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับผม อ้าว พริกครับ เทลงไป พริก เมื่อน้ำเดือดเราก็เอาปลาลงเลยครับ ลงเลย ปลาเทลง กระเพรา เทลงไปครับตอนนี้เราก็มาปรุงกันเลยครับอ้าวเทลงไป ชูรส รสดีพริกแห้งครับ เทลงไป
อืมถ้าปรุงเพจซีดีบนซีดีใช่เลยนะ
ชีฝรั่งโรยหน้าชีไทยครับผม ต้มยำปลา โอ้ยสุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมมันก่อนเด้อสุกแล้วเด้อ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ต้มยำปลา ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องพบกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับเพิ่งชิมมันก่อน เดี๋ยวนะซักผ้าซิมก่อน โอ้แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเหตุงานต่อ